ครับตัวนี้นะครับรื้อมาหมดแล้ว ลูกปืนตัวนี้ของไพเลิศนะครับ ตัวที่1กับตัวที่2เบอร์310นะครับ ส่วนตัวใหญ่ที่อยู่เพลานี้ จะเป็น เบอร์เท่าไหร่นะ
ว่านู้นอะไร แค่น้องเจอ
ไหนมันดูตรงไหนนี่
มันเขียนอยู่เนี่ย น่าจะ314ไหมเขียนเห็นไม่ชัด ได้ไหม ต้องดูที่เสื้อนู่นด้วย
เอ๊ะขออ่านไหมเรา ใช่ข้าวมันถ้ามันน้ำมันที่อะไรมันนี่
เสื้อไหน
มันอยู่เลย
314ไหม โอ้นู่น
อันนี้ 301ไม่ใช่
3
นี่คุณโจ้
ครับ
ต้องอย่างนี้ ไอ้สายพ่วงอ่ะผมบอกให้พวกนั้นขี้ไก่ นี่ แข็งโป๊ก
โอ้ <coughs> ก็ซื้อมาจากไหนเนี่ย
นี่ซื้อนี่ทำเองอู่ทองซื้อ